ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ นี่นะครับบรรยากาศ การทำจุของเราจะมีสมาชิกกินจุนะครับหนึ่งสองสามสี่มีแต่เด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับที่กินจุ อันนี้นี่กินหญ้าเยอะนะครับ ก็เลยอ้วน เคยเห็นไหมที่เขาลงเฟซกันอ่ะ พวกฮิปโป พวกช้าง พวกควายกระทิง <laughs> นี่กำลังกินหญ้าอยู่นะครับ ก็เลยจะอ้วน ถ้าเรากินเนื้อเราก็จะผอมเหมือนเสือนะครับ อันนี้ก็จะมี เนื้อตับนะครับ เดี๋ยวจะหั่นละ ตอนนี้นะครับ กว่าจะกินจุได้ก็ไปนั่งรับซะเหงื่อแตกเลยนะครับนี่
ครับต่อให้หน่อย
วัตถุดิบชิ้นแรกนะครับ เอามาจากวัวโกเบประเทศฮอกไกโดนะครับ เออประเทศญี่ปุ่นเกาะฮอกไกโด พูดผิด ใช่ไหมเนี่ย นะครับ อันนี้เป็นตับ เดี๋ยวเราจะหั่นแบบพอดีคำนะครับ นี่นี่ดูการการหั่น เมื่อรับมีดมาแล้วนะครับ ตับจะไม่แตกนะครับ นี่นะครับ เนื้อตับจะสวยนะครับ จะคมดูน่ากิน นี่นี่ดูขั้นตอนการปรุงน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีพริกป่น แต่กล้องดูเลย แต่กล้องภาคด้วยดิ
ตัวฉันได้ไม่ให้วัน
ท่านครับ ขอถามอะไรหน่อยครับ กินจุนี่มันดียังไงครับ
กินจุมันหวานครับ แต่กินแล้วต้องไปถ่ายพยาธินะครับ เพราะว่ามันจะมีพยาธิตัวตืดครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นของดิบครับ แต่มันอร่อยครับ ตรงที่ว่าคนชอบก็จะอร่อยนะครับ คนที่ไม่ชอบเขาก็จะไม่กินนะครับ
มันมันไม่คาวเหรอครับ
มันไม่คาวครับ เพราะมันเป็นเนื้อวัวสดนะครับ เนื้อวัวใหม่ๆ มันจะออกหวานๆนะครับ แต่ถ้าคนไม่ไม่ไม่ชอบกินก็จะแบบคาว นี่สำหรับคนที่ชอบกินของสดได้นะครับ พวกลาบสด ลู่ซ่า
ใส่ดิบ
หั่นกันชิ้นนี้นะครับ
วัตถุดิบมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบก็จะมีของสดทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่เนื้อ ตับม้ามกระด้งผ้าขี้ริ้วนะครับ แล้วแต่ครับว่าใครชอบกินอะไรหัวใจกึ๋นนะครับกึ๋นเอ้ยกึ๋นไม่เกี่ยวกึ๋นมันอยู่กับไก่ ก็ได้หมด แต่วันนี้นี่ที่เอามาก็จะมีตับกับเนื้อนะครับ เพราะว่าไปสายละก็จะเหลืออยู่แค่นี้ก็เอาแค่นี้นะฮะ จริงๆชอบม้ามด้วยนะครับ นี่ มันวาวนะครับ ของใหม่มันต้องมันมันวาวๆแบบนี้
เสียดายมันมีเพี้ย
ปกติน้ำจิ้มนะครับ จะต้องใส่ เพี้ยน้ำเพี้ยนะครับขี้อ่อน
อืมบอกผมมาบอก
ถามบ้าดิว่าใส่อะไรบ้าง
อ่า
เอาน้ำจิ้มนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ครับ สะระแหน่นะครับสะระแหน่ แล้วก็ ผักไผ่ เขาเรียกผักอะไรแบบ
ผักแพรว
ผักแพรวนะครับ ใส่เข้าไปหอมๆ คนดูนะ
นี่นะครับเมื่อหั่นเสร็จก็
จัดเรียงให้สวยงาม เพื่อที่จะได้ กินได้อย่างเมามันนะ อันนี้คืออาจจะชิ้นใหญ่นะครับ ดูเหมือนชิ้นใหญ่นะ แต่มันบางนะครับ เราจะไม่เน้นชิ้นหนาๆ เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมัน มันจะไม่กรุบนะครับ นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้
เอาเลยเหรอ
อืม
อืม
เค็ม <laughs> ต้องใส่มะนาว
เค็มปี
สดมากครับ เนี่ยครับ ต้องหั่นบางๆอย่างเงี้ยครับ เหมือนชาเนื้อชาบู เวลาเราเคี้ยวจะได้ไม่ไม่เหนียวมากไม่หนึบมากนะครับ ไม่งั้น ชิ้นหนาๆเนี่ย
แนวแนวแนว
นี่นะครับ
หั่นให้บางนี่มันดียังไงครับ
หั่นให้บางนี่ จะดีตรงนี้ว่าต่อให้เป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันก็พอดีคำเนาะคำหนึ่งมันก็พอดีแต่ทีเนี้ย เวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันไม่ไม่ ไม่ยังไงอะ เส้นใยมันไม่หนามากแล้วก็เวลาเราเคี้ยวแล้วเหมือนมันละเอียด มันจะไม่ต้องเคี้ยวยากไง
จุเหนือๆแล้วกันนะ
อยากกินมานานนะครับแต่พอดี ไปทะลงไปทะเลกันนะครับถ้าใครติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนนะครับก็จะเห็นว่า ไปทะเลไป บึงฉวากนะครับไปหลาย ที่นะครับ อันนี้นัดกันจะทำจะกินนะครับตั้งแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวแล้ว แซ่บ <coughs> มา อยากรู้ใช่ไหมมันเป็นยังไงนะครับ ดูสีเนื้อจะโปร่งแสงหน่อยๆ
แก้มผักแก้ม
มันละเอียดนะครับ ถ้าหั่นบางนะครับ ส่วนที่ควรที่จะทำจุนะครับ หลายๆท่านที่ยังไม่เคยทำนะครับ หรือไม่รู้ลายเนื้อเนี่ย เนื้อจะต้องละเอียดแบบนี้นะครับ อย่างเงี้ย ลายเนื้อละเอียดแบบนี้ครับ อ่า จะไม่ใช่เส้นใยหนาๆนะครับ ถ้าเส้นใยหนาๆเคี้ยวไม่เข้ามันเหนียว แต่ถ้าเป็นเนี่ยละเอียดแบบเนี้ย มันจะเคี้ยวง่ายนะครับ นุ่ม
บอกว่าเดี๋ยว
แต่ถามว่าเรียกว่าส่วนไหนผมเรียกไม่เป็นนะครับ แต่ผมรู้ว่าการดูเนื้อดูยังไง
อันนี้ของสายยาน
กล้องที่ชัดเลย
อันนี้เราหั่นแบบ
ปูแม่ตี
เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็
ไม่ดีไปไหน
นี่เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบ
ใจอยู่แล้ว เจ้าขี้เจอ ช่วงจะมาเปิด
อืม นี่นะครับ
ไอ้ยาขนาดอยู่ข้างประตู กินประตึงยัง
โอ้ สวยเฉย
มา เจ้าโอมประตึงมาหมดอะ
ตอนนี้นะครับ ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ จุนะครับ ดูการหั่นนะครับ สีสันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินให้ดู นะครับ เอาชิ้นอย่างนี้เลยนะครับ ประกบด้วย ตับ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 นี่นะครับ ทวินแคมเลยนะครับ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่นะครับ นี่ อร่อยมากครับ
แฟนมากินเลยลูก จะได้หล่อ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า คนอื่นเขากินแล้วเป็นยังไงบ้าง แซ่บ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  ตอนนี้ดัซซี่นะครับ จะลองเทสดูบ้าง
อืม อร่อยเฉย
เป็นไง นุ่มไหม
ครับ
อ่า ที่ไปถามเมื่อกี้ว่าทำไม หั่นสไลด์นะครับ ในการเลือกเนื้อ
เด็ก เด็กไม่ยอมโตสักทีครับต้องต้องกินอย่างนี้
นี่นะครับ ถ้าเลือกเนื้อดีๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เพิ่มพละกำลัง
ส่วนที่ถูกนะครับ ไม่ใช่ส่วนที่เหนียวนะครับ ถ้าเป็นเนื้อหนอกนี่ก็คงเคี้ยวไม่หมดสักทีนะครับ เอามาปุ้ยไหนเทสสิ
มา
ว่านุ่มป่ะ อืม
ตับสดนะครับ ว้าว
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
อืม
แซ่บเนาะ มัน
ว้าว สุดยอดครับ
กินตับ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 อยู่คนเดียวในห้อง
อ๋อบีไหนบอกว่าลูกไม่กินตับไง ลูกเธอกินตับดิบอย่างเดียวไม่กินตับ
เออ เออไม่เป็นไรแก้มผักไปเลย เป็นสมุนไพร เพิ่มพละกำลัง
จะได้ แข่งชิงแชมป์ว่าวชายเดี่ยวได้สำเร็จในวันหน้า เข้าไปฝึก
อ่าไปเนื้อ
ที่ทะเลไปเรียบร้อยแล้ว ขังตัวอยู่ในห้องเห็นฝรั่งไม่ได้ขังตัวอยู่ในห้องอ่ะไอ้นี่
อืม
วัยนี้กำลังฮอร์โมนวัยว้าวุ่งอ่ะ นี่นะครับ น้ำลายไหลแล้วไส้ <laughs> สีภรรเมียอยากจะเทส เดี๋ยวเราจะ
ครับแฮมอ้วกนะครับ
ให้ลองให้ลองเทสครับ
แฮมอ้วกใส่ดีนะครับ
เป็นไง
กินเป็นยาครับเพิ่มพลัง
หวานไหม
ใช่ดีใจเลยเหรอ
นี่ผักแก้มไปเลย
หวานเนาะไม่คาวเนาะ
ไม่จะบอกว่า
มันไหม้ไง
เลย
นี่ครับเนื้อย่างอันนี้เนื้อหนอกนะครับ อืม กำลังย่างเลย อืม ย่างตับด้วยครับ มีตับเนื้อ มันกำลังแตกเลยครับ
เออนี่เรียกเขาเล่นนี่ ปล่อยปล่อย ปล่อยแรงเยอะ
ตับนี่เราย่างเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าหั่นเล็กเนี่ยมันจะแห้งไปนะแข็งไม่อร่อยนะครับแต่ถ้าย่างแบบเนี้ยมันจะรูอยู่ข้างในแล้วเราค่อยๆ เอาพวกไม้ อ่าลูกชิ้นจิ้มก็ได้นะครับให้เลือดเขาย้อยนะครับแล้วก็ข้างในมันก็จะสุกไป
เป็ดเป็ดแม่
แล้วก็นิ่มนะครับ
ตายไปพอไปละ
ฝนตกนะครับวงแตกนะครับตอนนี้ ซอยจุวงแตกนะวิ่งเข้าร่มกันนะครับ ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ จากลากันไปด้วยกัน กินตับย่างนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย